เราอยู่กับการเปรียบวัวนะครับ EP 1 ครับ EP 1 เปรียบวัวของสนามเสาธงครับ เราลงยีทีบไม่ทันได้แลบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการเปรียบวัว วันนี้ฝนแรงนะครับ วันนี้ฝนแรงครับ
สนใจน้ำเชื้อโอบามา
ที่มาเปรียบมา
คสช.
ที่สนาม
ไอ้วัวรก และไอ้ถังแก๊สก็ติดต่อคุณป้อมเพชรตามหมายเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ
ก้าวมาให้มันแหละจังเลยนะครับ แหละ กำนันว่าหน้าแบกเกินได้ครับตัวนี้
มาจริง
นั่นถือว่าใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่กว่า นั่นถือว่าหลีกก่อน หลีกก่อน หลีกก่อน ครับ เอา ตัวนี้ไม่เอานะครับ ตัวนี้กำนันไม่เอา วัวให้ครบ 3 วันนะครับ 11 12 13 วันที่ 14 วันพระนะครับ มกรานะครับ ไม่ถึงมกรา เราอยู่ใน EP 1 นะครับ EP 1 ไล่ทันวัน 3 นาทีสั้นเกินนะครับ ต้องเข้าใจว่าผมทำเพื่อการลงอะไรฮะ ลงไลน์ด้วยนะครับ ไลน์มาความยาวมันได้แค่ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวยาวๆ มันตัดออก มันก็ทำทีเดียวมาได้ทั้ง YouTube ทั้งไลน์ก็คือ 3 นาทีกว่าๆ แต่ว่าตัวนี้ก็มาเคียงนะครับ ติดหรือไม่ติดเราเรียนรู้มีคำตอบนะครับ เราอยู่กับการเปรียบวัวสนามเสาธงนะครับ
โอเค
ขุดขวาด ขุดขวาดแล้ว
เจ้าว่าตัวนู้นมา มันเยอะกว่าตัวนู้นลาว มันเยอะกว่าปานนู้นลาว เยอะกว่านู้นลาว
แหล่ไม่ที่แหล่มันเล็กลง แหล่ไม่ที่แหล่มันเล็กลงเลยที่
เป็นได้ไหม
ได้เลย
มาดีตรงนั้นครับ
ได้นี่ อันนี้กับก็ไอ้นู่น
ก็เมื่อก็เอ็มไม่เลยนะ
นู่นกับก็ไอ้น้อย นู่นไอ้น้อยก็มึงมาเลยดิ เอาไปเลยดิ นู่นหลัง
อยู่กับบรรยากาศการเปรียบวัวสนามเสาธงนะครับ
ตายแล้ว
เนี่ยผู้เอาควานมาแต่เมี้ยว
เออ ผมว่าอยู่
เอา ตีน
มึงก็เตรียมว่ากูเลยแล้ว ไม่ มึงเลยว่า ก็มึงมาได้เปรียบก็ไม่แต่ว่าหน้าหนาไหม อ๋อ นิดเดียว คอแล้วกลางไม่มี ไปเกลือให้
ออกไป กูรู้แล้วกันแหละเฮ้ย
นี่ก็มาก็นี่ ก็แม่ยายกันกับกู เอาตา
เออ เนี่ยนะ ไอ้มาแล้ว เพื่อนกูพาเมียมาแล้ววันนี้ เคยเรียกว่า
เอาเข้ามาแล้ว เร็ว
<laughs> ตามช่างกบแล้วแมว แต่ช่างกบอยากขอกันเส้นเลย
ถึงแก่วัดไม้เนี่ย
นั่นแหละ
Ep1 สัก 6 นาทีนะครับ สัก 6 นาที Ep1 เปรียบวัวสนามเสาธงนะครับ
ไม่ หนังเอ็น หนังเอ็น หนังเอ็นด่วนวางมานานมา แต่พอชน ถึงพอปั๊บก็ถึงจับจุนหน้ามือไปหลังมือแม่ เห็นหน้ามือไปหลังมือแม่ พอเราเห็นเอาคนนี้
กำลังลุกรออยู่
มันเลย จนมันหนานั่นเลย มือหนา 100 ตัว เปตัวนึง นะ ฉันก็ไม่เกลียดได้หนากับเปไม่วันนั้นนะ
กูไม่กินเปนะ กูเชื่อนะ ไม่กินแต่เป กูกินแต่น้านี่
ไม่เลย
เนี่ย ตัวแดงนี่หลีก ตัวแดงหลีกนะครับ ตัวแดงหลีกครับ ก็จบ Ep1 นะครับ Ep1 จบ Ep1 เราไปเลย Ep2 กันแล้วครับ EP ละ 6 นาทีนะครับ
โอ้ ควันนี้เบรก บอกว่าเบรกน้ำหนัก ที่ว่าเป็นล้าน เออ
มันไม่ให้เลย